ก็ดูนางเพลินๆไปทุกคน นางแกะ คือไอเราก็ลุ้นตามนาง นางดูตื่นเต้น คือมันตลกเนอะทุกคน ผู้ชายหนุ่มหล่อๆแบบว่าแมนๆ มานั่งแบบแกะตุ๊กตาประกอบชุดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยอลิสเอ้ยลูก นางก็สมควรอยู่ที่นางบอกนางจะหาผัวมาเลี้ยงอ่ะ เออ ก็เสียไปไง เสียไปอ่ะ ที่นุกบอกให้เขาจัดรถหรูอ่ะ จัดเลยเสีย จัดเลยเสียไปอ่ะ เออ ไม่มีใครหรอก มองไปทางไหนก็ไม่มีใครเอาคุณหรอก เพราะไม่มีใครกล้าเข้าหาคุณหรอก คุณโก้มีคนเดียวที่เข้าหาคุณเสียปายอ่ะ ที่จะนัดไป เอ่อ นัดไปฉลองกันน่ะ อืม ฉลองบ้านใหม่อ่ะ จัดเลย อุ้ย ไม่ได้ จีบเลย เสียปายคนเดียวที่เข้าหาคุณได้ คนอื่นเข้าอ่ะ เจอแน่ เจอรถไฟรถทัวร์ อืม ที่เข้าหาคุณได้มีคนเดียวจ้า เสียปายนั่นแหละ ดูสิทุกคน เอ็นดูนาง เออ ทำไงได้เนาะ อลิสเอ้ย ลูกสาวของแม่
เราต้องต้องแกะเลยถ้าแกะต้องแกะเร็วทุกคนตามตามถึงขาดไม่ทันเนี่ยจะได้เร็วด้วย ถ้าเรามัวแบบค่อยๆทำอะไรเงี้ยบอกยาก อ่าง่ายขึ้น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  นี่ง่ายขึ้นอืม อุ้ยอันนี้จะไม่ออกเลยอ่ะ เปิดผิดทุกคน เปิดข้างบน เปิดข้างล่าง มาโอเคครับ นี่ครับแกะหมดแล้ว เราจะมาแกะเป็นตัวต่อตัวกัน นะครับมันจะมันจะเร็วขึ้น ขอบคุณครับ ได้ตัว รองสุดท้ายครับได้ตัวรองสุดท้าย หุย ตัวนี้สวยทุกคน หุยแล้วมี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 เป็นกะเป็น เป็นกากเพชรด้วยอ่ะดูดิ เห็นไหม เห็นไหมโอ้โหสวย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  ทำมาดีทำมาดี ทำมาดีมาก อ๋อมีนั่งบนนี้ด้วยอ๋อก็คือนั่งบนนี้นะครับบน เรียกว่าอะไรอ่ะบน บนเครื่องเล่นเสียงนะครับแผ่นเสียง ใช้เป็นปะล่ะ โอ้ย อ๋อนี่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 ใส่ตรงนี้อ่าโอเค นี่ใช่ป่ะ นี่ครับ จะนั่งแบบนี้นะครับ โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดี นั่งบนเครื่องเล่นเสียงนะครับ อ่ะการ์ดสีทองเหมือนกันนะครับ ไปกันต่อ ลาบูบู ได้ลาบูบู โอ้โหทุกคน ความพิเศษของลาบูบูตัวนี้ก็คือเป็นคุณนายครับนี่ครับเป็นคุณนายแล้ว ตรงเนี้ยไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นเสื้อนะครับเป็นเป็นเป็นผ้ากำมะหยี่ เป็นผ้ากำมะหยี่ดูแพงมากทุกคนดูแพงมากเป็นคุณนายลาบูบูคุณนายตัวเนี้ย ดูดิ ส้นสูงฮะ สวยมากสวยมากสวยมาก ออกแบบมาดี แกะค่อนข้างยากกลัวมันพังไม่อะไรนะ มอนลี่ สุดท้ายแล้วก็ได้ตัวที่เราชอบที่สุดนะครับ โอ้โห ดูดิ โคตรเท่ ตัวร่างทองอ่ะมอลลี่ร่างทองอ่ะทุกคนดูดิ หน้าก็ยังคงเดิมนะครับยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ปากนิดจมูกหน่อย ตาก็จะเป็นสีนะครับสีตาก็คือเป็นเป็นเป็นสีเนี่ย สีฟ้ามรกตหรือว่าสีออกเขียวมรกตเนี่ยจะเป็นตัวจริงๆของของต้นกำเนิดมอลลี่เลยนะครับ นี่ครับเพราะว่าเขาได้แรงบันดาลใจ คิดบอกได้แรงบันดาลใจจากจากเด็กคนหนึ่งที่ มีผมสีเหลืองแล้วก็มีตาน่าจะ น่าจะประกายประกายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแหละประกายฟ้า ดูครับเหมือนเพชรจริงๆอ่ะเฮ้ยดูดิ ทำดีทำดีออกมาดีมากทำออกมาดีมาก นี่เราผ่านไปแล้ว ที่ทำดีจริงทำดีจริงชอบชอบชอบ เขา ทำให้ราคาแพงไหมราคาแพงครับแต่ว่ามันก็มันก็เหมาะกับกับสิ่งของที่เขาทำให้เราอุ้ยมีโซฟาด้วย เฮ้ยน่าจะตัวที่สองน่าจะ สวิตบาร์มหรือเปล่าใช่ปะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะสวิตบราม ดูดิไปอุ้ยเป็นเต้าเด็ก เต้าเด็กตัวเล็กๆใส่หมวกอันนี้เห็นไหมกับตัวแรกคนละอย่างกันเลย นี่ครับตัวแรกจะเป็นแบบไม่ด้านเป็นสายเงาแต่อันนี้จะเป็นด้าน ลูกเล่นเขาดีทุกคน แต่นี่จะนั่งอยู่เฮ้ยบนโซฟาทุกคน บนโซฟาแล้วก็หนังสืออยู่อย่างนี้ นี่นี่นี่ เออทำมาดีมากเลย แล้วหนังสือเขาเป็นแบบไอ้นี่นะฮะเป็นพลาสติกครับ ทำมาดีมากเลยมันจะอยู่อย่างเงี้ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย น่ารักน่ารัก ทำถึงครับทำถึง ประมาททำถึงนะครับประมาท สมราคาครับจริงๆ แพงเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เราเวลาเดินเดินเข้ามาดูแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุข อันนี้ ฮิโรโนะ อุ้ยทุกคน ทำออกมาดีมาก ดู ยังสีทองเหมือนเดิมนะครับฮิโรโนะนะถ้าทุกคนได้มาเห็นตัวจริงแล้วทุกคนจะชอบ นี่ครับ หน้ามีรอยกะแล้วก็เสื้อเหมือนกับใส่แล้วก็มีไม้แขวนด้วยทุกคนดูครับมันไม่ได้ขาวซะทีเดียวนะดูดีๆมันจะมีความเก่าเขาทำให้มันเก่าแล้วไม้แขวนโคตรเหมือนน่ะ ดูดิ เฮ้ยดีมากทำทำถึงอ่ะใช่ปะ ทำถึงอ่ะ ทำถึงอ่ะเนี่ยแล้วก็จะจับไปแขวนเงี้ย เออว่ะ สุดจัดประหลัดบอกทุกคน ต้องไปตำนะทุกคนนะต้องไปตำเลยล่ะ อันนี้ ตัวที่สาม ไกรเบบี้ตัวนี้ ก็เป็นกระแสรู้จักอยู่ตัวนี้ เป็นกระแส ค่อนข้างที่จะคนเล่นเยอะ ไกรเบบี้ โอ้โหทุกคน ดูท็อปปิ้งเขาครับ สามถุงครับ ท็อปปิ้งสามถุงเลยครับ เป็นคุณนายอ่ะสไตล์คุณนายคนเนี้ย สไตล์คุณนายอ่ะ อันนี้โอ้โหมาให้ใส่เองด้วยนี่ครับจะมีมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราเอาเอาตัวเนี้ยเป็นเป็นเป็นกำมะหยี่เอ้ยไม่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 เชิงกำมะหยี่เป็นผ้า เอามาใส่ให้เขานี่ครับ โอ้โห Crybaby มีเหมือนน้ำตาออกมาด้วยแต่เป็นพลาสติก แล้วก็ อาจจะอาจจะใส่หมวกนิดหน่อย นี่ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออเมื่อกี้ใส่ผิด เฮ้ยก็ถูกแล้วนี่ ถูกแล้วนี่ อ๋อนี่นี่ต้องกดลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นมือจับใช่ไหม ใช่ป่าวะ เออใช่ใช่ใช่ ใช่ป่าวะ มันต้องออกไปอย่างนี้ไม่ใช่วะ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่นี่แบบนี้ เอา ใส่ยากทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้ นี่ครับไม่รู้ว่ามันคืออะไร น้ำตาหรืออะไรแต่ว่าทำมาดีนะท็อปปิ้งเขาดีมาก Cry Baby